สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้ก็ ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ มีลูกค้าจาก อำเภอดงหลวง ดงหลวงนะครับเป็นปะครับ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผม ได้มาซื้อขุบตีดินย่ำนานะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังมัดใส่รถนะครับ รุ่นนี้ก็ขนาด ขนาดหน้ากว้างสองเมตรนะครับ สองเมตรครับ ครับลูกค้ากำลังมัดนะครับ ขนาดกว้างสองเมตรนะครับ ใส่รถใหญ่พอดีนะรถกระบะนะครับ กระบะ แคปตอนเดียวนะครับ นี่ครับมารับเอง รุ่นนี้ก็สองเมตรก็ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ขนาดกว้างใหญ่มากนะครับเนี่ย เมื่อเช้าก็ไปส่งที่ ร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็มารับเองครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเราสามารถจัดส่งได้นะครับ เก็บเงินปลายทางหรือว่าถ้าจะมารับเองก็ร้านก็อยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองตัวนะครับ เมตร หนึ่งเมตรหกสิบนะครับตัวนี้ขนาดเมตรหกสิบ นะครับ เหลืออยู่สองสองชุดนะครับ ตอนนี้ รุ่นนี้จะอยู่ที่เมตรหกสิบจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าหมดหมดล็อตนี้ไปก็ราคาก็จะปรับขึ้นอีกนะครับเพราะว่า ตอนนี้เหล็ก ราคาขึ้นนะครับผมตอนนี้ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางร้านทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ